โอเค
เนาะ
นี่คือน้ำมนต์นะครับ
คือปะพรมไหมเอาเป็นน้ำ
ปะพรมเอาใส่มือแล้วก็พรมใส่หัว
เอาปะ เออ ตักใส่มือลูก เออ ปะนำใบหน้าจังซี่ นำหัวนำใบหน้านำโต เออ ให้อยู่ดีมีแฮงนะลูก เออ นั่นแหละ
ซิดซิดซิด เออ
เออ พรมหัว ใส่หัว ปั๊บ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  เออ อยู่ดีมีแฮงครับ
ฮะ เยอะ บ่เยอะดอก
เรามาถึงทางออกแล้วนะครับ
เมื่อท่านเข้ามาถึงเมืองปู่เมืองย่าแล้ว
นี่ครับ เรามาถึงทางออกแล้ว
ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นนะครับ
ไปสักการะ
กับผมจะขอนำกล่าวเลยนะครับ สาธุ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด ขอพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่
เราเสียงดังสุดในงานแล้ว
เปิดลาภ เปิดขุมทรัพย์
เรากำลังออกจากเกาะกันนะครับ เรากำลังออกจากเกาะนะครับ นี่บรรดาอ้ายๆ เดินตามหลังกันมานะครับ ทีมงาน มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีนะครับ มาทำบุญได้พาพ่อๆ แม่ๆ ในไลฟ์มั่ง ในคลิปในนี่นะครับ มาร่วมกันทำบุญนะครับผม เป็นตัวแทนพ่อแม่ทุกๆ ท่านมาทำบุญนะครับ
โอเค เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเอง
นี่น่าได้นะครับ
เดี๋ยวตัดต่อนะ หนู เดี๋ยวพี่ขอภาพสวยๆ พี่จะทำ
ฝากทางกำลังใช้เครื่องเลยเหรอ
หน้าดูเลย
อาจจะสั่นแน่นะครับ เดินรีบๆ เนี่ยจังเลยนะครับ
ยืนถ่ายให้ฉันถ่ายสวยๆ
แล้วที่ผ่านมาหนูไม่สวยเหรอ
ก็สวย
กำลังเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้น
ดูสินี่ วันนี้ให้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลย
เต็มถ้วยแล้ว
หนึ่งถ้วย
ไม่ เรามีงบจากคุณแม่ไง แม่ที่
เออ
1,000 บาท
ป้าตุ้ย แม่
แม่ที่มาหาเราที่ปั๊ม
แม่คูณน่ะที่ว่าจะมาน่ะ ติดต่อได้ไหม
ไม่ได้อยู่แต่เพิ่นเขาเป็น
ไม่ เพิ่นไปอัน ไปจับ
แม่นครับ <laughs> เอามือหูจักฮักแพงเลย <laughs> ขอบคุณครับ มานี่ก็มาเจอ F มาเจอ FC นะครับ นี่มังเอาแม่น้องฮักแพงมานะครับแม่
2 EP แล้ว
อันนี้หักพังจ้ะ
3 EP แล้ว
นะครับ
เหลือเยอะเอาแบ่งกับผม
ไอ้แบดเมิร์ดบอก
จีจิก
ศาลเก่ามีเจ้าหน้าที่อยู่นั่นนะครับ เขา
226
ศาลเก่าศาล
เวลาฉันถ่ายจะปรับอันนั้นลดลงนะ
ออกจากนี้3 กิโล
บอกจะนี่3 กิโลนะ
ของฉันยัง
กำลังเดินออกนะครับ นี่นะครับทางออก
ฉันซื้อเทราไบต์
กำลังเดิน
เราจะไปด้วยกัน
1 เทราไบต์
จะไปลาวหรือไปเวียดนาม
มันจ่ายเป็นปี มันไม่ได้จ่ายเป็นปี มันซื้อเลย พี่ซื้อเท่าไหร่วะ599
ใช่ส่วนศาลเก่านะครับ
คนกำลังเดินเข้ามานะครับ น่าจะ
แต่มัน
ทั้งวันนะครับวันนี้
ว่าเครื่อง
ดังเป็นคนหลอกแข่งกัน
เครื่องมันไม่ได้รองรับหนักขนาดนั้นให้ท้ายคลิปอะไรก็
ไปกับพ้นไข่หยาด
ดาว
นางเผาทั้งหน่อยสักนี่เป็นเผาปะนี่
ถ้าพ่อพ่อแม่แม่มาดูคลิปหนูบ่อยหนูก็จะหา
อุ้ยต้องเตรียมเงิน200จ่าย
ศาลเก่าแม่ครับ
โอเค นี่ลูกนี่
แม่นจำได้อยู่
นี่แหละเราจะไปศาลเก่าแต่เราต้อง
ฝากทำศาลนี้ก่อน
ไม่มือทับเท้าเลย
โบราณสถานทำบุญนี้ก่อน
ไปปล่อยปลา
ไปพาไปหมดเลยเอาทุกอย่างเลยบูชาทุกอย่างเลยแกนบูชาเลย
โอ้
เอาห้างแค่หน้าบวมตัวนี้
<laughs>
อย่าลืมไปลูกลูกถ้าลูกกินข้าวน้ำอยู่ก็ต้องกินลูกนี่แหละพ่อ
ตรงข้ามนะครับขึ้นไปรับบัตรข้างบนก่อนนะครับ
เข้าใจลูกแต่นอนนอนไปก็จะนอนกันเดี๋ยวพ่อพ่อลูกเขาเอ็นบุญก่อน
คิวนะครับที่เรามาจากด้านบนนะครับยื่นลงของหน้าวันนะครับ
ไปลูกไปลูก
นี่
ครับรูปอยู่ตรงนี้พี่ โต๊ะป้ายฟ้าพี่ป้ายสีฟ้าตรงนี้ครับ
ป้ายสีฟ้า
ใช่ครับผม
แบบรูปเสร็จแล้วนะครับ รูปที่ถ่ายก่อนเข้าไปไหว้
ม่อนบอก
เดี๋ยวผมไปเอารูปมานะครับผม
ความสำเร็จต่างๆ
ผมเอารูปมาเรียบร้อยนะครับผม
ผู้ปู่ย่าประดาของ
ไหนลูก
ดอกไม้10 บาทพวงมาลัยก็10 บาท
ให้คู่กันเด้อคู่กันหน่อยลูกหนึ่งจังจ้าโอเค
ได้แล้ว
เก็บประกอบกันอยู่จังหน่อย ป๊าดผู้ใดก็สวยเนี่ย
น่าไม่ได้ก็สวยเดี๋ยวมานะ
แต่งามสำหรับตัว
สวยอ่ะ
สวย
แต่งหน้านะเนี่ยช่างแต่งหน้า
ละเอียดครับไปกรีด
สวยมากครับ
ชมคนที่โดนแต่งนะ ช่างแต่งหน้าแบบ
เขายืดท้ายพอ
ไอ้
นี่ไงสวยมันอีหลีเลย
จากยื้อให้เป็นว่ายื้อได้เนาะ
<laughs>
ไม่ได้อยู่ได้ปวดขึ้นมาจันปวดขึ้นมา
นี่นะบรรดาพี่ๆครับ
เออกำลังสีเดียดเดี๋ยวให้อีก2 นาที
ไม่ดวง
ให้อีกชั่วโมงหนึ่งเดียด เพราะว่าอันตอนนี้อากาศ
อันนี้กำลังรอป้าตุ้ยนะครับกำลังรอป้าตุ้ยอยู่ ป้าตุ้ยไปแลกเงินสดอยู่ครับ ผู้คนหลั่งไหลมาตลอดนะครับ ไม่ขาดสายนะครับ
เปิด
นี่คนเยอะมากครับ
ตั้งแต่นี้เลย แม่มันเรื่องเขาตั้ง
ข้างล่างหนาวดิ มันนี่มันร้อน
ออกเข้าไปข้างในเย็นเย็น
ครับดอกไม้10 บาทพวงมาลัย10 บาทก็มีเป็นของทางวัดแวะมาบูชาได้เลยมีราคาตั้งแต่20 บาทจนถึง 999 ดูป้ายก่อนก็ได้ นะครับที่จะนำไปขอความสำเร็จต่างๆด้านธุรกิจการเงินก็ได้ค้าขายก็ดีประกอบการต่างๆก็นำไปเสริมดวงเสริมบารมีได้เลยนะครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนร่วมกับทางวัดจะมีราคาตั้งแต่20 บาทจนถึง 999 ดอกไม้
ระหว่างรอป้าตุ้ยนะครับนี่ครับ
10 บาทพวงมาลัยก็ 10บาทเป็นชุดละ20
ป้าตุ้ยไปแลก
บาทครับแวะเข้ามาบูชาได้เลยนะครับ คำว่าขอพรก็ขอได้หลายๆอย่างนะครับไม่ได้มาแก้นะครับ
คิดเลย
ผู้คนหลั่งไหลมาเรื่อยนะเรื่อยนะครับ
ครับก็ อยู่ศาลาคำชะโนดนั่นแหละครับศาลาอเนกประสงค์นั่นแหละ ด้วยนะครับ
ปะ
ศาลาคำชะโนดหลังใหญ่ๆนั่นแหละครับ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่ไว้แค่นั้นครับผม ขอให้พ่อแม่รับชมอย่างมีความสุขนะครับ ฝากกดไลค์กดหัวใจกด Subscribe นำเด้อครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ